นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิละทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิละทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิละทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ